รีวิวนั่งการบินไทย Economy Class จากกรุงเทพไปกวางโจวค่ะ เราสามารถโหลดสัมภาระใต้ท้องเครื่องได้ ยี่สิบห้า กิโล แล้วก็ถือขึ้นเครื่องได้ไม่เกิน เจ็ด กิโลค่ะ ที่นั่งของเขาจะมีผ้าห่ม มีหมอนให้ มีจอทีวีไว้สำหรับดูหนังให้เราด้วยนะคะ ที่นั่งกว้างกำลังดี มีที่รองสำหรับวางเท้าให้เรา เบาะจะเป็นแบบ สาม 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 นะคะ อันนี้รีโมทสำหรับดูหนังแต่ใช้นิ้วสัมผัสจะสะดวกกว่า แล้วก็มีหูฟังของเขาให้ ตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าเสียงชัดมากๆ กิ่งชอบมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นถาดสำหรับวางอาหารนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือฉันเองจ้า ตอนที่กิ่งไปนะคะ กิ่งนั่งคนเดียวนะคะ กลายเป็นว่า สาม ที่ตรงนี้กิ่งสามารถแบบนอนได้สบายเลยนะคะ หนังของเขาค่อนข้างใหม่อยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ถ่ายให้ดูเพดาน ก็ไม่รู้ว่าถ่ายทำไมเหมือนกันนะคะ แต่เครื่องที่กิ่งนั่งเนี่ยใหม่มากนะคะ เอ สามห้าศูนย์ สักพักหนึ่งเขาก็จะเอาอาหารมาเสิร์ฟค่ะ รสชาติสำหรับกิ่งก็ถือว่าโอเคนะ อร่อยอยู่ค่ะ ห้องน้ำเขาก็สะอาดมากนะคะ ใช้เวลาจากกรุงเทพ